ช่วงฝนตกใหม่เลยแบบว่าข้อยมักไปผู้เดียวเนาะ ไปเยื้องไปหยังก็ข้อยไปผู้เดียว มันลอยได้นะทุกคน ลอยอยู่กลางอากาศประมาณใหญ่ประมาณส่ำหัวคนนี่แหละ ส่ำความใหญ่มันน่ะนะ มันเดินไพ่แบบว่า ทางในมันแบบว่าจะคือมันลุก หอยเชอรี่ เห็นมันลายบ่นะ ต้องเอาตามันออกเด้อหอยเชอรี่เนาะ มันมีตามันเด้อ แซ่บเนาะ นี่เป็นหน่วยบักใหญ่ ที่มันฮ้อนนะ กินข้าวหมอเลย บ้าเกือบ ตอนนี้ก็อยู่หน้า อยู่หน้าคนเดียว นะคน อืม แซ่บเนาะ เด้อทุกคนเด้อ โอ้อันนี้มีไข่มันเนาะไข่หอย แต่เขาสิบ่กินไข่มัน สิกินแต่หัวมัน ตามันก็เอาออก พ่อกินตามันแหละเมา จักแม่นหรือบ่แหละ ของข่อยก็บ่เคยกินเนาะ เด้อทุกคน ตามันก็สิอยู่อยู่ในในเนาะนี่ ตามัน ฮ้อน เนาะตามันนี่เนาะ แถวไหหน้าหลายหลายหอย อืม นี่เนาะ อันนั้นมันนะ ตามันเนาะ เอาเนาะทุกคน บัดนี้ก็เฮาสิแบบว่า เฮาสิมาเว้า เรื่อง เรื่องที่แบบว่า เฮาเคยประสบ ประสบพบเจอมาเนาะ ปีก่อนพู้นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน แบบว่าปีก่อนนะข้อยไปหาเยืองเนาะ ไปหาเยือง ไปเยืองกบเยืองเขียดนี่แหละช่วงฝนตกใหม่ ช่วงฝนตกใหม่แล้วแบบว่าข้อยมักไปผู้เดียวเนาะ ไปเยืองไปหยังก็ข้อยไปผู้เดียว แล้วก็มื้อนั้นน่ะเป็นมื้อวันศีลแต่ข้อยบ่รู้ว่ามื้อวันศีล ข้อยไปเยือง ไปเยืองก็บ่ไกลดอกจากอันนั้นจากบ้าน จากบ่อนเถียงข้อยนี่นะ ไปเยืองก็บ่ไกลปานใดแต่ว่ามันมีป่านะ แล้วก็ ข้อยไปเยืองเยืองไปเยืองมาแหละข้อย บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนะ ข้อยก็เลยบ่รู้ว่ามันจักโมงข้อยก็เยืองไป ประมาณตีสามเนาะเพิ่นสิตีกลองดึกเนาะ มื้อวันศีลน่ะนะเพิ่นสิตีกลอง ข้อยเยืองไปแต่ว่ายังบ่ฮอดตีสาม ข้อยเยืองไปแล้ว ข้อยเห็นแสงเนาะ ข้อยเห็นแสงแล้ว มันเห็นแบบว่า คือแบบว่าเราเยืองเราเยืองไปเนาะแล้วมันมันอยู่ทางข้างเรานะมันเป็นแสงทางข้างเรา พอข้อยเยืองโคม พอข้อยเยืองไฟไปใส่เนี่ย มันก็หลบมันก็หลบต้นไม้ ข้อยลืมบอกเนาะ ข้อยเป็นคนที่แบบว่า บ่เชื่อเรื่อง เรื่องผีเรื่องอันนั้นนะ ข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยเชื่อเนาะ ก่อนหน้านั้นนะ แล้วก็มันเป็นแสงข้างๆเนาะ แต่ข้อยก็ยังโคมไป ไปเบิ่งข้อยว่า เอ๊ะ มันเป็นตาหยังแบบว่า ปกตินี่สัตว์เวลาที่ว่ามันต่อกับไฟเรามันสิเหลื่อมเนาะ ตามันน่ะนะ ข้อยก็คิดว่าตาสัตว์ มันลม ลมมีเสียงลมรบกวนเนาะ ลมคือฝนสิตกอะนะ ข้อยก็คิดว่าตาสัตว์เนาะ แต่ข้อยก็เยื้องโคม ข้อยก็บ่บ่สนใจเนาะ แล้วข้อยเยื้องหนีอีกแบบว่ามันออกมาอีกนะ ออกมาแบบว่าพอให้เราแบบเด่นๆแบบว่าเป็นไฟ พอข้อยเยื้องโคมไปใส่อีก มันก็หลีกอีกนะ มันมันบังต้นไม้ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะ มันบังต้นไม้แล้ว เอ๊ะข้อยว่าเดี๋ยวคือว่ามันบ่ได้บ่ได้ต่อกับไฟโคมนะหม้องใดนี่มันคือเหลื่อมวะ คิดในใจนะ พอ พอข้อยปิ้นโคมหนีเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ได้แนมหนีข้อยบ่ได้แนมหนีข้อยแนมบ่อนเก่าหั้นแหละ แต่ว่าข้อยข้อยหันหันไฟในหัวนี่นะหนีไปทางอื่น มันคิดว่าข้อยแนมหนีแล้ว มันก็เลยลอยออกมา มันเป็นไฟแบบว่า เป็นไฟคล้ายๆกับไฟเราดังนี่แหละ แต่มันมันลอยได้นะทุกคน มันลอยอยู่กลางอากาศประมาณใหญ่ประมาณส่ำหัวคนนี่แหละ ส่ำความใหญ่มันน่ะนะ มันเป็นไฟแบบว่าทางในมันแบบว่าจะคือมันลุกแบบคือไฟลุกไฟหยังอะนะ ต่างแต่มันลอยได้ ข้อยก็หันหัวโคมมาหันหัวโคมมาแล้วมันก็หลบอีกเดะ ทั้งๆที่ข้อยข้อยก็เห็นแล้ว แต่ว่าข้อยหันหัวโคมมาเนาะ มันหลบมันหลบแล้วข้อยจึ้งเลยข้อยเยื้องไฟจึ้งเลย มันก็เลยลอยออกมาต่อหน้าเลย บ่ได้ไกลกับมันดอกข้อยอยู่นะ ประมาณประมาณสี่เมตร ประมาณสามสี่เมตรเนาะ มันสิลอยกว่าสูงกว่าข้อยหน่อยหนึ่งนะ ข้อยก็ยังบ่เชื่อได้แบบว่ายังเจอต่อหน้าแล้วก็ยังคิดอยู่ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันคือลอยได้ มันคืออิหยังอะนะ คิดไปคิดมาว่าปอบว่ะ แบบว่าเราคิดออกในใจว่าเออแบบเนี้ยปอบนะ แต่เราก็ยังบ่เชื่ออยู่ยังแบบยังคิดใหม่อีกนะยังคิดหาแบบว่า เอ๊ะมันคืออิหยังอะนะ ขนาดเจอต่อหน้ายังบ่อยากเชื่อนะ ยังบ่อยากเชื่อว่ามีจริงอะนะ หลังจากที่มันลอยออกมาต่อหน้าข้อยแล้วก็ข้อยก็จึ้งกับมันเป็นนาทีพู้นแหละ ตอนนั้นข้อยก็แบบว่าคิดหยังบ่ออกเลยนะ แต่ว่าข้อยถามว่าย้านบ่ตอนตอนข้อยจึ้งกับมันน่ะ มันออกแบบว่า เป็นแบบเฮางงหลายกว่าเฮางงว่ามันคือเหาะได้หั้นนะ ออกเป็นแบบงงๆเฮาก็งงๆอึ้งๆหั้นนะแบบว่าเฮ้ยบ่อยากเชื่ออยู่หั้นนะ แล้วแล้วข้อยก็ย่างถอยหลังบัดนี้เนาะ ข้อยแบบว่าเริ่มมีสติแล้วเด้เริ่มมีสติมาแล้วเนาะของข้อยจ้องจ้องกับมันโดนเติบแล้วแหละ ข้อยเริ่มมีสติแล้วบัดนี้ข้อยก็ ย่างถอยหลังยังบ่กล้าหันหลังให้เนาะ บ่กล้าหันหลังให้มัน ข้อยก็ย่างถอยหลังถอยหลังไปที่ไกลๆแล้วข้อยก็ ยังบ่กล้าแล่นเดะเพราะว่า ย้านมันไหลนะ แล้ว ข้อยย่างข้อยย่างเอ้าหักย่างไวย่าง คล้ายๆแบบว่า อยากย่างแบบ แล่นแหน่นะ ย่างแหน่แล่นแหน่แหละ ย่างไวๆเนาะ มาแล้วก็ หากแต่ว่าข้อยบ่ได้ย่างมาทางเถียงเดะข้อยลงทีบข้อยแบบ ลงหั้นนะข้อยย่างหนีจากหั้นข้อยย่างลงไปทางทุ่งแฮ่งไกลกว่าแฮ่งไกลกว่าเก่า